ราคาน้ำมันวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้บริโภค อัปเดตราคาเบนซิน ดีเซล และแก๊สโซฮอล์ล่าสุดจาก 3 ปั๊มใหญ่ ซึ่งอาจสร้างผลกระทบต่อกระเป๋าเงินของคุณ แต่ที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบราคาจากแบรนด์ต่างๆ ซึ่งมีความแตกต่างที่น่าประทับใจ ราคาน้ำมันวันนี้ 16 ตุลาคม ราคาน้ำมันของ OR ดีเซล 31.44 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 27.89 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 29.94 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 31.78 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 32.15 บาทต่อลิตร เบนซิน 40.44 บาทต่อลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 43.44 บาทต่อลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 40.34 บาทต่อลิตร ราคาน้ำมันของบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทต่อลิตร ไฮดีเซล S 31.44 บาทต่อลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO 27.89 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 SEVO 29.94 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO 31.78 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO 32.15 บาทต่อลิตร ราคาน้ำมันของเชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ E20 30.94 บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ 91 32.78 บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ 95 33.15 บาทต่อลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล B7 31.94 บาทต่อลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล B7 49.84 บาทต่อลิตร และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเปรียบเทียบราคากับวันที่ผ่านมา ซึ่งสามารถช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และอย่าลืมติดตามเราในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุด คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมัน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มาร่วมกันอภิปรายเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงราคานี้กันเถอะ